อุ้ยเกือบล้ม สวัสดีครับพบกับช่อง PHOTO เอกซังนะครับ วันนี้เรามาสนามวิบากนะครับของบ้านแกใหญ่นะครับผม คือสุดจริงๆรถแต่ละคันนี่แบบมาได้เลยนะ เดี๋ยวเราให้ช่างเบนดีกว่า ให้ช่างเบนพาไปเดินดูแต่ละคันดีกว่า ไปโอเคไปครับผม ตอบเลย อ่ะแล้วผมเรามาพบกับช่างเบนนะครับ ช่างเบนครับวันนี้เขามีอะไรกันครับทำไมรถวิบากเยอะ
ก็มาวอร์มออกกำลังกายนะครับ
อืม
ออกกำลังกายแล้วก็ มาซ้อมมือเรียกว่าซ้อมมือมากดีกว่าครับ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพาเดินดูสองห้าเก้าหน่อยได้ไหมครับ สุดจริงคันนี้ คันนี้เป็น เครื่องอะไรลูกอะไรครับผม
เอ่อเครื่อง KR นะครับ
อืม
ก็ลูก เอ่อ ห้าโอ้หกสิบเอ็ดมิล
โอ้โหลูกหกเอ็ดนะครับ
กระบูหัวใจ
อืมเราไปดูคาบูกันก่อน
ก็
โอ้โหคาบูหัวใจนะครับ ลีด V-Force สามนะครับผมลีด V-Force แท้ไหมครับตัวนี้
แท้ครับแท้
โอ้โห V-Force แท้นะครับ V-Force สุดจริงครับ อือหือ
ดูบริเวณรอบข้างอะไรครับบรรยากาศรอบข้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวถามคันนี้ก่อนเอามัดไฟคันนี้เป็นไฟรวมหรือว่าไงครับ
ไฟสูตรครับไฟสูตร
อุ้ยไฟสูตรเลย
อ่าเค้ก
โอ้โห KX ครับไฟสูตรของ KX นะครับ
ท่อชุดหน้าก็มูมาใหม่
อือหือท่อนี้ของสำนักไหนครับ
อ๋อน้าอ๋อยนะครับน้าอ๋อย
โอ้น้าอ๋อยน้าอ๋อยได้มาเอ้ยน้าอ๋อยอุ้ยสุดสุด
การันตีความแรง
โอ้โห นี่นะครับเขาก็สตาร์ทลองแล้วนะครับผม หกเก้านี่ตัวจี๊ดเลยนะหกเก้านี่ รถเยอะมากนะครับวันนี้
ไปนอนเตียง ไปถ่ายครับปล่อยตัว
นะ
นอต้นของจี
เดี๋ยวเราไปดูเขาปล่อยตัวนะครับ โอ้โหช่างเบนก็เอากับเขานะครับ สตาร์ทแล้วครับผม โอเคเดี๋ยวไปตัดภาพไปดูตรงปล่อยตัวเลยแล้วกันเอ้ย
เฮ้ยไปนี่
โอ้โหเด็กน้อยก็มานะครับ เอาครับเอาครับเดี๋ยวเรามาดูช่างเบนกันนะครับ หกจะลุ่ม นี่หกเก้าก็ทีเด็ดเหมือนกันนะครับหกเก้าอันนี้ ใครขับนี่ พี่ต้อมออกออกให้ดูหน่อย นี่นะครับ มาจุดออกตัวแล้วนะครับผม น่าจะไฟสูตรทั้งสองคันนะครับ หกเก้ากับ เก้าหกนะครับ อืม อืมเอาเรื่องครับผมเอาเรื่องเอาเรามาดูฝั่งนี้กันนะครับ สี่เก้านะครับคันนี้สี่เก้า ซุปเปอร์คัพนะครับคันนี้ อืมเจ็ดเก้าคันนี้นะครับอู่ช่างเบนส่งเข้าประกวดนะครับ คันนี้เป็นไฟสูตรนะครับเจ็ดเก้าคันนี้ อู่ช่างเบนนะครับช่างเบน
ช่างเป็นมาเองครับช่างเป็นมาเองครับ
เฮ้ยเอาเรื่องเลย
ช่างเป็นมาเองครับงานนี้ช่างเป็นมาเองครับ
เอ้ย เอ้ย โอ้โหไปเนียนๆนะครับผม นี่ก็ช่างเบนนะครับคันนี้ก็เป็นเครื่อง KR ที่เรารีวิวเมื่อสักครู่นะครับผมเป็นไฟสูตรนะครับ โอเคครับ อ่าเดี๋ยวเรา ไปจุดของเราก่อนนะครับผม อ่ะไม่ต้อง stop หรอกไปเลย เดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันนะครับ เฮ้ยสุดสุด
เอฟ ซี ครับ
เฮ้ย เอฟ ซี ด้วยฝากติดตามช่องด้วย โฟโต้เอกซัง โอ้ยสุดสุด ผมมี เอฟ ซี ด้วยนะครับเมื่อกี้
เอฟ ซี สิบขวบครับ
โอ้โหไซแว่นนะเมื่อกี้ เอ้ยเจ็ดเก้าเจ็ดเก้า
มองไม่เห็น
อืม
ไม่ส่งเซเว่น มองไม่เห็นเลยเนี่ย
เอาเรื่องนะครับช่างเบนออกตัวเมื่อกี้นะครับ
ก็ยังติดตามอยู่เลยครับ
<laughs> อืม นี่ก็ service นะครับ อืมรถสูตรเลยนะครับผม อืมโอเคครับผมคลิปนี้ก็ให้ช่างเบนปิดคลิปให้ดีกว่า
เอ่อครับผมก็ ถ้า ชอบกีฬาแบบนี้นะครับ ก็มาที่สนามบ้านเกียรติได้นะครับ เพราะว่าการขับขี่ก็
อืม
ก็สำคัญนะครับ ต้องใส่หมวกใส่อะไร แต่ว่าวันนี้ผมก็ขอโทษทีนะครับ
<laughs>
ที่ไม่ได้เอ่อใส่หมวกใส่อะไรนะครับ ก็
โอเคครับผมก็ขอขอบคุณช่างเบนนะครับผมคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วกดติดตามด้วยนะครับ โอเคครับ อือเสียนต้มนะฮะ โอเคครับขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ